สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมแนวทางการดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี วันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ พี โอ ซี จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน และมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการศูนย์ปฏิบัติการ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุทัยธานี และสถานการณ์ปัจจุบันของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา รวมถึงพิจารณาการจัดงานวันลอยกระทง การเฝ้าระวังและติดตามโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอน การดำเนินการเร่งรัดฉีดวัคซีนให้เพิ่มมากขึ้น ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาววิชุดาสอนปาน นางสาวสุวิสาจุฑาทิพย์พงศ์ และนางสาวสุพนัสอ่ำดอนกอย นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทรีสอร์ทและร้านอาหาร ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติ ตามนโยบายกระทรวงแรงงานในสถานประกอบกิจการของจังหวัดอุทัยธานี สถานประกอบกิจการจำนวนทั้งหมด ห้า แห่ง มีลูกจ้าง สามสิบเอ็ด คน ณ อำเภอทับทัน และอำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพีรพลตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดกรอบแนวทางการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี พฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ นางสาวจำเนียร เริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวธัญชนกเปรมอ่อน และนางสาวนพวรรณท่าเจง นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน และตรวจความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ของสถานประกอบกิจการประเภทกลุ่มเสี่ยง ได้แก่งานก่อสร้างและฟาร์มเลี้ยงสัตว์ จำนวน สอง แห่ง ณ บริษัทไทยฟู้ดนิวเคลียสจีเนติก จำกัด ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ และบริษัทไทยฟู้ดสวายฟาร์ม จำกัด ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายความปลอดภัย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ส่งเสริมและแนะนำภารกิจสสค.อุทัยธานี และกฎหมายเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องให้นายจ้างและลูกจ้างได้รับทราบ วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ นางสาววิชุดาสอนปาน และนางสาวสุพนัส อ่ำดอนกลอย นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการในระบบและกลุ่มเสี่ยง จำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ โรงแรม ซี ทู ยู อุทัยธานี บริษัทมิตซูเควินมอเตอร์ จำกัด บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน สาขาตลาดลานสัก บริษัทเมืองไทยแคปปิตอล จำกัดมหาชน สาขาปากเหมือง ณ อำเภอหนองขาหย่าง อำเภอหนองฉาง และอำเภอลานสัก ลูกจ้างรวม ยี่สิบสอง คน ซึ่งผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ส่งเสริมและแนะนำภารกิจสสค.อุทัยธานี และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมให้แก่นายจ้างและลูกจ้างได้รับทราบ
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี